อ่ะ
เอาเอาข้อดีมันอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ถ้าวิธีการขยายพันธุ์นะนะ
อ่ะข้อดีคือ อ่ะ
ตัวนี้มันขยายพันธุ์ได้ง่ายโดยวิธีการเราตัดลำแล้วเอามา เอามาชำในในถุงได้เลยอ่าตัดลำ
ตัดลำเป็นชำปล้องเหรอ
ตัดลำ ชำป้องได้พี่ตัวนี้
เหรอ
อ่า
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มาเจอไผ่ซึ่งจริงๆก็ จะว่ามันแพร่หลายยังมันก็ไม่ถึงขนาดแพร่หลายมากแต่ก็คนที่เป็นคนที่เป็นคนลักษณะคือ hardcore เรื่องไผ่อย่างนี้ดีกว่าคอ hardcore เรื่องไผ่จะมีอันนี้เรียกอะไรอ่ะคุณพูด
อ่า อันนี้คือไผ่ดำชวาครับผมตัวนี้เป็นไผ่ดำเบอร์ต้นๆที่มีความสวยสวยมาก
อ่า
โดยลักษณะของกอเขาอ่ะก็คือมันจะโปร่งๆนะ
อ่า
อ่าแล้ว ลำเขานี่ก็คือจะจะตรงอ่าตรงแล้วขนาดของลำเนี่ยคือมันเป็นไซส์ที่มาตรฐานมากมันเหมาะกับการเอาไปใช้ประโยชน์มากเลยตัวเนี้ย
ก่อสร้างได้
ครับผมก่อสร้างได้ลำเขา
ประดับได้
ประดับได้อ่า
กอนี้อายุประมาณห้าปีสิบปี
กอนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วครับผม
มันอยู่ในชายห้วยเนาะ
ครับผม
อ่าดูชายห้วยซะหน่อย
สวยสวยมากสวยมาก
คุณคุณคุณดูดิแล้วหาดแล้วทรายมันขาว นี่ นี่ ยังกับ ยังกับทรายทะเลเลย
สายทะเลเลยพี่
เหมือนทรายทะเลเลย อ้าวมาดูครับนี่เขาปลูกอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่าเขาบอกว่าทรายพอหน้าน้ำทรายมันจะเข้ามาดูดิ
อ่าทรายมันจะค้างครับผมมันก็ไม่ไหลไปตามน้ำพอถึงคอไผ่เนี่ยมันก็จะ
เออเพราะโดนไผ่มันมันคลุมอยู่
ตะกอนทรายมันก็จะตกลงครับผมแต่ก่อนพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะมันจะเป็นต่ำๆแต่ตอนนี้มันสูงขึ้นมาปลูกไผ่
แล้วก็
ก็คือตะกอนมันครับผมตะกอนมันก็จะทับมาทุกปีทุกปีเลยเนี่ยข้อดีของที่นี่ก็คือ
อ๋อมันกัก เออดี ปลูก
อยู่อยู่ชายคลองเนี่ยคือเราตลิ่งเราจะไม่เสียเลยครับผม
แล้วแถมจะสูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ดินมันจะสูงขึ้น
อืม
เป็นแบบนี้ ดูดิสวยจังเลยอ่ะ
เอาเอาข้อดีมันอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ถ้าวิธีการขยายพันธุ์นะนะ
อ่ะข้อดีคือ อ่ะ
ตัวนี้มันขยายพันธุ์ได้ง่ายโดยวิธีการเราตัดลำแล้วเอามา เอามาชำในในถุงได้เลยอ่าตัดลำ
ตัดลำเป็นชำปล้องเหรอ
ตัดลำ ชำป้องได้พี่ตัวนี้
เหรอโอ้
อ่าทำ
อันนี้เราไม่เคยลองนะชำปล้องก็ได้
ครับผมจำจำพ้องได้ครับผมตัวนี้ติดติดง่าย
อ๋อ โอ้โหแล้วสีดูดิ
ได้ได้
สวยแต่ผมไปดูในวิดีโอของทางพวกอินโดก็ทำเฟอร์นิเจอร์ดี
เนี่ยขนาดมันเออได้ สวยพี่เพราะว่าสีดำตัวนี้มันจะมันจะไม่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 กบอ่ะเพราะคือมันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์มันก็ยังเป็นสีดำ
โอ้ อ๋อ อ๋อ
เออข้อดีของมันก็คือมันจะดำอยู่ตลอดเออ
เอาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเร่งจำนวนกันแล้วตัวนี้
เนี่ยถ้าทำมีเยอะๆผมว่ายังอนาคตผมว่าตัวเนี้ยน่าน่าทำมากไปได้อยู่
เออก็ดูดิลำมันสวย
ครับผม
นะลำตรงดี นะ อ่าโอเคอันนี้คือไผ่ดำ
อันนี้คือดำชวาครับ
ทำชวานะที่สวนคุณสุภาพ
ครับผม อ่าครับผม
เอาฝากเบอร์หน่อยฝากเบอร์หน่อย
เบอร์ก็คือศูนย์แปดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกสามห้าหนึ่งถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อผ่านทางพี่วิกรมก็ได้ครับขอบคุณครับ
อ่า อ่าถ้าถ้าผ่านของของลุงคมก็จะถูกกว่าของสุภาพเรารับกันตอนนี้เลย
เออ ครับผม
อย่ายิงหัวกันนะ
ได้ได้ได้
ไป ไปต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ